สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยหรู VIP เลยครับ เซฟิโร่ A33 ครับรถผู้บริหารสวยงามเงาฉ่ำทั้งคันราคาเรียบๆไม่ผุเครื่องเกียร์ดีครับสีสันสวย ภายในสมบูรณ์นะครับมีม่านหลังด้วยนะครับคันนี้ม่านหลังด้วยม่านหลังไฟฟ้า แผงประตูสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุดตัดลายไม้แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับทั้งฝั่งคนนั่งคนขับเลย ระบบไฟติดครบใช้ได้ครบปกติทั้งคันเลยครับสภาพดีสมบูรณ์มากเจ้าของดูแลอย่างดีครับ แล้วคันนี้เครื่องวางใหม่ด้วยครับวางใหม่ญี่ปุ่นครับ 2,500 ซีซีอายุ ก็มีอายุแล้วนะครับก็ต้องมีบำรุงกันบ้างแต่คันนี้เจ้าของเขาทำให้เรียบร้อยซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยเราซื้อไปก็ใช้ได้ยาวครับคุ้มค่าแน่นอนครับเจ้าของทำให้เรียบร้อย ขายในราคา 68,000 บาทเท่านั้นเองสวยสมบูรณ์ทั้งภายนอกภายในเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่เครื่องสวยกิ๊บเดินเรียบนิ่งครับมาฟังเสียงเครื่องกันครับ บูรณ์มากๆครับซื้อไปคุ้มค่าแน่นอนใช้กันได้อีกยาว ของเหลวก็เปลี่ยนถ่ายตามระยะตลอด เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าหม้อน้ำพรีเมียมนะครับหมดปัญหาเรื่องความร้อนใช้น้ำมันล้วนๆครับไม่แก๊ส เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายแน่นอนเกียร์ออโต้ก็เปลี่ยนนุ่มปกติล้อแม็กแท้ขอบ16นะครับ สวย VIP เลยทีเดียวความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบายเจ้าของดูแลอย่างดีตลอดครับสวยสมบูรณ์ทั้งคันบอดี้ดีไม่มีชนหนัก สีสัน 90% ได้เลยมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันนะครับทั้งข้างหน้าข้างหลัง มีแอร์ตอนหลังด้วย เกียร์ออโต้ครับเกียร์ดีเปลี่ยนครบมีแอร์แบ็ก ระบบความปลอดภัยครบถ้วน ช่วงล่างแน่นนะครับนั่งสบายยางใหม่ทั้ง4เส้นกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บานกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเครื่องเสียงเดิมโรงงาน อุปกรณ์ยางอะไหล่ก็มีให้ครบครับศูนย์ดีครับนุ่มภาษีไม่ขาดครับภาษี68เล่มเอกสารชุดโอนครบ ก็ขายตามนี้เลยสนใจไปดูทดลองขับกันครับ อยู่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเบอร์โทรเจ้าของตามในคลิปได้เลยนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ สวยสมบูรณ์ครับทั้งคันทั้งห้องเครื่องทั้งภายนอกภายในหม้อน้ำพรีเมียมด้วยครับหมดปัญหาความร้อนวิ่งทางไกลสบาย มีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ